วันนี้พามาดูลูกฟักทองที่สวนกันนะคะ ดู กำลังงามเลยค่ะ แต่ละลูกอย่างสวย ดูดูแต่ละลูกค่ะ ว้าว ดินที่ปลูกฟักทองตรงนี้ค่ะ จะเต็มไปด้วยซากไม้เก่าๆที่เราดันทับถมกันมา แล้วก็เอาดินกบอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ทำการปลูกฟักทองลงไปในดินนี้ มันจะทำให้ฟักทองของเราสวย ดูค่ะ แต่ละลูก เดี๋ยวจะนับให้ดูว่ามีกี่ลูก เอีย เอาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้มีไหมเอ่ย อ่ะหนึ่งลูกนี้นะคะ สอง สามลูกเล็กๆกำลังจะเกิด สาม สี่ เห็นไหมคะ สี่ สี่แล้วมีตรงไหนอีก ห้า ห้าลูกนี้ หกลูกนี้ เจ็ดลูกนี้ เจ็ดลูกนี้ แล้วก็ แปดลูกนี้ค่ะ ดู สวยอย่างสวย ลูกนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูด้านหน้าดินที่เราใช้ปลูกนะคะ เราทำนาตรงเนี้ย เราก็ดันดินมา แล้วมันจะมีกิ่งไม้ รกๆ เราก็เลยดันมา แล้วก็เอาดินกบ แล้วสิ่งแรกที่เราปลูกก็คือต้นฟักทอง ปลูกทิ้งไปอย่างนั้นนะคะ ไม่รู้มันจะเป็นไม่เป็น พันธุ์ก็เอาพันธุ์แบบบ้านๆเราเนี่ยแหละ เราก็มาลองปลูกดี โอ้ผลปรากฏว่างามมาก งามจริงๆ ดู เขียว สวยจริงๆ แล้วก็เราทำอุโมงค์ผักอยู่ใต้ใกล้ๆกับไก่เราเลย ดู สวยไหมคะ โอเค